อ่ะหันไปทางนู้นหนึ่งสองสาม
ล้วงกระเป๋ายังไงล้วงกระเป๋า
ล้วงกระเป๋ายังไง
ล้วงกระเป๋ายังไง
กระเป๋าไม่มี
เอากระเป๋าไม่มี
กระเป๋าหัวใจกระเป๋าลูกหัวใจล้วงกระเป๋าสิ
ไม่มี
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
อยู่ข้างหน้าไงลูก
อ้าวเจอแล้ว
อ้าว
เจอแล้ว
มีนี่นา
มีหรือเปล่านะ
เกลเกลหันมาทางนี้หน่อยเกลหาย มือเกลหาย
โอ้โห
อ๋อมือหาย
หาย
อ้าว
ไหน
แล้วถ้ามือหายจะหยิบเยลลี่ยังไงอ่ะ
อ้าว
อ้าว
เกลโชว์มายากลได้นี่ที่ทำนิ้วหายเกลทำยังไง
ทำไงอ่ะ
ทำยังไงทำยังไง
อันอันหน้าไปทางโน้น
เออ
ทำยังไงเกลทำนิ้วหาย
โอ้ย
นิ้วหายไปยังไงอ่ะ
โอ้ย
อันไหนนิ้วกลับมานิ้วกลับมา อ้าว อ้าวกลับมาได้ด้วยอ่ะ
เก่งมาก